ซุ่มไปปะ
มันมีจุดที่ว่าเขาล้มอยู่ล้มตัวนึงแล้วก็มีเก้าอี้ยาว
ก็ถามว่าเลย
โบคุณหานั่งไหน
โบพูดให้ฟังโบโบนั่งตรงไหน โบนั่งตรงไหน โบนั่งมาสืบสืบ
สืบมาคนนี้มั้ย
แบงค์นั่งไหน แบงค์นั่งตรงนี้
นั่งเล็กนั่งนู้นก่อนนั่งนู้นก่อนมันก็จับหลายที
อ่า
นั่งตรงนี้ก่อน
มีเก้าอี้ไหม
ตรงนั้นตรงนั้น
ตั้งอยู่อย่างนี้ขอเราเกิดเหตุมันอยู่ตรงนี้อ่าไม่มีอ่าไม่ไม่เป็นไร
ข้างหลังเอาค้างไว้
ค้างค้างช้าๆไว้ครับ
เออช้า
ช้า
แล้วเรา
ๆทำท่าไว้
เราก็วิ่ง
ๆทำท่าเฉยครับพนักงานสอบสวนได้ไหมครับพนักงานสอบสวน
ตอนที่มายืน
เอาเข้ามาดิ
ตอนยิงตรงนี้นี่
กล้องกล้อง
กล้อง
ก็ไม่ได้มองว่าตกใจครับพี่คือทีแรกอะโดนโดนที่ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวขอขอกล้องกล้องพนักงานสอบสวน
ก็ยังไม่เห็นว่าโดนตรงไหนถูกไหม
พนักงานสวนกล้อง
พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวน
ก่อนที่จะลงมือยิงนี่มีการทะเลาะกันก่อนไหม
พนักงานสอบสวนก่อนครับตัวเล็กเออเอามือมือมือชูชูข้างหน้านิดนึงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำงานเดี๋ยว
ขออนุญาตขออนุญาตให้กล้องพนักงานสอบสวนนิดนึงครับ
ทำงานเดี๋ยวนะครับ
ครับครับ
โอ้มาถ่ายนี่
ขอกล้อง
ออกออกออกมานี่ออก
มายืนตรงนี้
กล้องที่จะติด
รอตำรวจก่อนโบรอตำรวจก่อน
ไม่ได้
รอตำรวจก่อนโบ
แป๊บนึง
ขอกล้องตำรวจก่อนขอกล้องตำรวจนี่ก็สองสองสามนัดอีก
เดี๋ยวเรากล้องกล้องของสอบสวนแป๊บนึง
อ่าไม่เป็นไรอ่า
เอามุมนี้ไปยืนมุมนี้
อ่าพนักงานสอบสวนครับจากด้านนู้นมาก็ได้ครับให้เห็น เราค้างไว้เฉยครับนิ่งเฉยๆเดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนได้บันทึกภาพนิดนึงครับ
นี่กล้องพนักงานสอบสวน
เขาร้องยังไงคะ
ถ่ายให้พนักงานสอบสวนด้วยเดี๋ยวเก็บไม่หมดช่วยถ่ายพนักงานสอบสวนด้วย
เขาร้องไหมเขาร้องไหม
เขายับเหมือนเหมือนตกคือมันก็ยับเสียงมันได้ยินเสียงปืนอ่ะเขาก็ตกกระดิ้นตกใจอย่างเงี้ย
แล้วเขาถามเราไหมว่าเราไปยิงเขาทำไม
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถาม
ผมวิ่งไปก่อนครับ
เขาพูดอะไรกับเราไหม
ไม่ได้พูดครับ
เดี๋ยว
แล้วจากนั้นมีคนมาฮะมาแย่งปืนเปล่า
อ่ามันก็มีคนแบบว่าห้ามอะไรเงี้ยผมก็วิ่งออกไป
ต่ออันนี้เมื่อกี้สองสามนัดแล้วอันนี้ก็สอง
ชี้ชี้จุดช้าง
เอาทำได้
ชี้ชี้จุดไปไม่
ยาวที่
ชี้จุดตรงกล้องในมือตรงตรงๆไม่ใช่
มือเหยียดๆเออ
เหยียดเหยียดขึ้นอีกขึ้นอีก
โอเคครับ
ชี้เลยนี่รถนี้
เอาชี้มองกล้องมองกล้อง เอา
ชี้ตรงนี้คือรถจอด
มอง
รถจอด
ลงชี้จุดไว้
ไปทางนี้รถรถใครรถใคร
รถเมียเขา
รถใครรถใคร
รถอุ้มใช่ไหม
รถอุ้ม
สีอะไร
สีดำป้ายทะเบียน
มองกล้องมองกล้อง
ป้ายทะเบียนอะไร ป้ายทะเบียนอะไร
ทำไมอุ้มไปรถทะเบียนอะไร
ป้ายแดงก็ป้ายแดงใช่ไหม
แดง
อ่าป้ายแดง
เดี๋ยวรอรอกล้องโอเคนะครับ จากนั้นอ่าหนีไปเส้นไหนชี้จุดเส้นที่ทางเราไป
ขึ้นไปแล้วเลี้ยว
เลี้ยวขวา
บ่อ
หมดยังหัวหน้า
ครับ
หมดแล้วนะ
มี
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดนะครับ เรียบร้อยนะครับสื่อเรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับนะครับ
โบคะอันนี้ปืนของโบเองไหมคะเนี่ย
ปืนของผม.